เวียนเจดีย์กันนะคะ ลืมใส่ตัวหนังสือตรงไหนวะ ไลฟ์ปั๊บไลฟ์เลยอ่ะ ป้าเป็นวัดไหน ครั้งนี้ดาไม่ได้ให้อะไรมาเลยอ่ะ ปกติจะให้แบบจริงจังนะโยกโยก มีคนเข้ามาแล้วสมกับเป็นคน
คนดัง
อินฟู เอาเวียนเจดีย์กันนะคะ ตัวแทนวันเดอร์ดานะคะ กานุโยโคหิโนคัมโม โปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโต โยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวาตติอายมาสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัม ขุการณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวาตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยทิทัง ทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา วาจาสัมมา โตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโม สติสัมมาสมาธิอายะโหสาภิกขเว มัชฌิมา กดแชร์ตรงไหนอะ
ฮะ
กดแชร์ตรงไหนอะ
กดแชร์ตรงไหนไม่เคยแชร์เลยอะ เราก็ไม่รู้นะ
มา อาวินอัน
เราดูแต่หมาแต่แมวเราก็กดแชร์เพราะเขามันเป็นเหมือนกัน
เจอแล้วเจอแล้ว ยานิพพานายสังวาตติไอทางโหปนาภิ สัจจัง ทุกขาชราปิทุกขามรณะ ปาทานาขันธาทุกข ทังโคปานาภิกขเวทุกข โยอริยสัจจัง ตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา ตาตระตาตราพินันทินิไสยทีทัง ตัณหาภวตัณหาวิภวตัณ นาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง เยวตัณหายะเสสวิราคานิโรโธจาโคปฏินิสสักโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจัง วะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยทีทังสัมอ๋อพอแล้วทุกวัน เขาไปสองคอร์ส งง กัมมันโตสัมมาอาชีโวสติสัม ทิ อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทตาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปา ตัวแทนดานะคะ ดาฝากมาพาทุกคนไปเวียนเจดีย์ค่ะ ปิญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทาทุกขังอริยสัจจัง ตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกมีคนให้ของขวัญด้วย
สวัสดีคนดัง
สมุทัยโยอริยสัจจัง ตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุ
อานานุสุ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา
ปาทิวิ
ที่กัน
อุทาปาอ่ะ เดี๋ยวพี่ ปาทิ
ความพยายามมาก ทโยอริยสัจ
อ๋อมาเข้ามา โนโซเตสุธัมเมสุจัก
สุเตสุธัมเม สัง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขนิโร อริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา ทิอาโลโกอุทปาทิ โขปนิทังทุกขนิโรธ
โทอาริย
ริยสัจจัง
อาตา
พันติเมภิกขเว อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโล
โลโกอุทาปา
ลบป้ายของวรดาทิ้งไปอะ ว่าจะขยับออกให้จะลบ <laughs> พี่ เดี๋ยวต้องศึกษาว่าติดสติกเกอร์ยังไง
โอ้ ไม่รู้ว่าเลย
ทปาทิญาณ
เราเน้น เน้นคอมเมนต์
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกข
โล
ทุกขามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุทาปาทิวิชา
อุทปาทิอา
โลโกอุทาปา โอปานิทันตุ โอคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
อุทปาทิอาโล
โกอุทปาทิตัง
โขปนิทังทุกขนิ
โรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัง
ติปริวัตตังทวาทสาการะยถาภูตังญาณทัสสนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวตาว
หัง
ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเก
สัพพมะเก
สาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุ
สา
ยอนุ
ตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัคคาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสัพพมะเกสาสมณพรหมนิยาปจายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธัสสนังอุทปาทิอปุปาเมวิโมติอยัมมันติมาจาตินาสิกขานิปุนาภโวติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมิงจะปนวยากรณัสมิงมัญญมา
เนอายาสมโต
โกนทัญญาสวิรจังวีตมาลังธรรม จักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเท
เทวาสัทธมโนสาเว
วาสัทธมนุ สาเวสุ
เมื่อ
ตามภะคะวตาภาลานสี
นาสิยังอิสิปตเนมิกทาเย
ปัตตาเน อาทาเยอนุตตรัง
อนุตต รังธัมมจักกังปวัตติตัง
ธัมมจักกังป วัติตังอาปติวั
อาปฏิวัติยังสัมมเนนวา
มเน วาพรหมเน
พรัมมเนนวาเทเวนวา
เวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเก
มาเรนวาพรัมมุนาวาเก
นะสิ
นะจิวาโลกัสมินติ
โลกัส สาธ
ทังสุตวา
สุต วาชาตุ
มหาราชิกาเท
เทวา
สัทธมโนสาเวสุง
สุ
ตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา วติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา มาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา สิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นารติเทวาสัทธมนุสาเวสุง นารตินังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมิตวสวัตติเนวาสัทธมนุสาเวสุง มิตวา สัท ถือให้หน่อย
อ่ะถือเดี๋ยวถือให้ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ขอโทษ บูชาเจดีย์กันค่ะป๊าป๊า
เพิ่งจะถึงบ้านเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยเมื่อเช้า
<laughs> บุญดีได้บูชาเจดีย์ด้วยกัน ไปด้วยไหม
อืม
เดินไปด้วยกัน
ไปเดินเดินไป เออ
นี่กันเดี๋ยวช่วงนี้หนูจะไลฟ์สดให้ดาด้วยนะ
เอา นี่ก่อน
เข้าไปดูไลฟ์สดดาได้ในบูชาเจดีย์
เออ ไป
ถืออย่างเงี้ยถือ
ถืออย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มั่นใจอยู่
สามารถ
<laughs> มัวได้ถือจะสะดุดไหม ไอ้ยะ
ไลฟ์อยู่เหรอ
เขาอันนี้เขาไลฟ์อยู่ เออไม่มีแสง มีแบตมา เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ เปลี่ยนให้ครบทุกมือ
อ่ะ
ระวังหลังให้หนูด้วย
เดี๋ยวเราไปปิดทององค์พระกันนะคะ
นี่ใส่หูฟังไหมหรือว่า อ๋อเป็นโทรศัพท์เพียวๆ
เออ
เออ
ไม่รู้เสียงเราเข้าแค่ไหน
เสียงมันเข้าบอกว่า
ไม่เหลือ
ก็เดี๋ยวจะพาบูชาเจดีย์เวลาประมาณทุ่มกว่าๆประมาณนี้นะคะ ถึง2 ทุ่มนิดๆประมาณนี้ทุกวันนะคะ <laughs> ช่วงที่ดาไม่อยู่ แต่ก็จะมีบ้างที่ ตัวแทนไม่ว่างก็มีนะคะ <laughs> ก็บอกไว้ก่อนประมาณนี้ <laughs> เขาบอกว่าอยากเห็นหน้าเสียงด้วยนะ
ฮะ
อยากเห็นหน้าเสียงด้วยนะ
เออ
ไม่พอไม่เอา น่าจะมีกันโยกนะ
อืม เรานี่คือแบบสั่นเป็นเจ้าเฝ้าเลย
<laughs>
น้องสั่น เออระวังชนเด้อ ระวังชนกันเองเนี่ยไม่ใช่หรอก
ไปองค์พระก่อนไป พระประธานพระประธาน ก็บูชาเจดีย์กันแล้วก็อธิษฐานจิตกันนะคะ พรุ่งนี้วันพระปะ
ไม่รู้ไม่ได้เช็คตาราง เช็คแต่ตารางเมนูอาหารไม่เคยเช็คตาราง วันพระเลยเดี๋ยวเขาบอกอีกที
อ้าววันเสาร์วันพระว่าจะไปถวายภัตตาหารกับพี่อ่ะ
วันเสาร์วันพระ
อืม
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้พฤหัส
เอ้าก็ไม่ตรงกันสิ
อ้าว
เพราะว่าพี่ถวายภัตตาหารถึงวันศุกร์
เอ้าจริงเอาถึงพรุ่งนี้เหรอ
ไปพรุ่งนี้วันพฤหัส
วันนี้พฤหัส
วันนี้พฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์
เอ้า
อ๋อวันเสาร์ได้อยู่
เออใช่เพราะว่าพี่นกบอกอยู่ว่า2 วัน
ทันวันเสาร์ทันวันเสาร์เมนูสุดท้ายไอ อะไรวะ ไอ ซาลาเปาลาวาไข่เค็ม
มาถึงในวิหารคดแล้วนะคะ
มาแจกแผ่นทอง มาซื้อให้
อ่ะตัวแทนแผ่นหนึ่งนี่แหละ3 คน
แผ่นหนึ่ง3 คนไปจ้า เอา
อ่ะไปจัดไป
อ๋อมีไปกัน
ส่งใจมานะคะมีแผ่นทองนะคะ
ส่งจิตส่งใจ
ก็แผ่นทองแท้ 100% นะคะมา
มาสามมือรวมใจ
สาธุ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาธุ
แท้
โอเคโอเคทองจริงทองจริง
ทองจริงนะคะติดนิ้ว
มั่นใจได้ทองจริงไป เดี๋ยวเราไปหย่อน ตังตรงนู้นไหม เราไปหยอดตังนู้นเราไปหยอดตังตรงนู้น
ของกล้อง
นี่ ดอกไม้สวยมาก เราถ่ายแต่ดอกไม้
เก็บอะไรไม่รู้อะ
เราถ่ายดอกไม้แล้วกันนะ จะตัง ไม้แล้วกันนะ จะตัง
ค่ะ
มา ออม สามคนรวมใจ เปะ
สาธ
สาธุุ
ไป
ได้บุญทุกคน อุ้ยนี่ตัง หยอดตัง
บูชาธรรมกันนะคะ
รอออมรออม รอออม
ที่นี่ก็จะมีตู้ให้ทำบุญทำทานกันด้วย
ออมออม อ่ะ เอา2 บาท 2 บาท 1 บาท
อันนี้หยอดตรงนี้ไปเลย
อ่ะ
เออหยอดตรงนี้มา
เดี๋ยวหยอดอีกตู้หนึ่งด้วย
หยอดหยอดหยอด พี่มีเหรียญ5 ตู้หนึ่งสาธ
สาธุุ อ่ะ อีกตู้หนึ่งนะคะบูชาธรรมหลวงปู่
ไอ้มา รออ้อมก่อน เหรียญ5
<laughs> ทำบุญปลื้มพันล้านเราเน้นทำแบบปลื้มๆนะคะทำประจำ
นี่สาธ
สาธุุ ค่ะก็เดี๋ยวจากกันแล้วนะคะอนุโมทนาบุญนะคะก็มานั่งสมาธิวิหารหลวงปู่ด้วยกันได้นะคะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะโมทนาบุญค่ะเอาบุญทุกบุญมาฝากนะคะ สาธุ
ปิดตรงไหนนะ ปิดไม่เป็นตรงไหนวะ